ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับนิรันดร์พากินคือเก่าแล้วผมมาเพื่อนๆพี่น้องมื้อนี้นิรันดร์ได้หยังกินมื้อนี้ได้ตำขนมเส้นครับผม หรือว่าตำข้าวปุ้น ขนมจีนนะครับผมแล้วแต่ หลายภูมิภาคจะเรียกแต่บ้านผมเอิ้นขนมเส้นมาครับผมบ่เว้าหลายมื้อนี้ยัดครับผม อุ้ยแซ่บๆนำกันนะครับผมใส่หอยดอง ใส่ไอ้หมูยอ มาครับผม คำแรกแหกหมานครับผมคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องมาครับผม แซ่บอยู่ครับ เห็นแต่ไอ้ เพิ่นเฮ็ดกินกันนั่นดอกครับผม ก็เลยอยากเลยผมก็เลยลองมาเฮ็ดกินเบิ่ง นะครับผมรอบดึก บ่ดึกปานใดดอก มัน หันกินบ่อิ่มนอนบ่หลับดอกผม ครับผมตำขนมเส้นแซ่บๆกันครับผม คืออยู่ เปลี่ยนแนวกัน แซ่บๆกันครับ ขออนุญาตกินก่อน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งข้าว มันมีหอยดองพร้อม หอยดองตัวบักใหญ่นะผม เข้ากันดีจังมาพี่น้อง กินนี่ก็แล้วแล้วผมอะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม <laughs> บ่คัก บักยาวนี่ครับผม เดี๋ยวนี้ เก็บเอาอยู่ข้างหัวครับผม อันนี้ก็ บ่ได้ปลูกดอก ไปเก็บเอาอยู่ร้านค้าซื้อเอา <laughs> คือ เผ็ดนะพี่น้อง บ่น่าใส่พริกหลายเลย เผ็ดเนาะ
แกงไป
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนนะครับผม เผ็ดแฮง หน้าแดงหมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็เผ็ดแฮง ขอกินน้ำก่อน สวัสดีครับผม